ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับ สวัสดี my friend ทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยครับกับผมเต็มอินนะครับที่จะพาทุกท่านไปจัดนะครับในส่วนของเกมไทยนะครับของ ที วาย ครับกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ อี พี แรกของเราก็ปล่อยออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับและนี่เป็น อี พี ที่สอง ที่เราจะมาเล่นกันต่อนะครับโดยงบ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับจากทุนหนึ่งร้อย ที่เราได้เล่นกันต่อนะครับใน อี พี ที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับที่ playlist ของเกมไฮโลนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสามารถ add ไปได้นะครับที่ ที เจ เก้าแปด นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกนะครับสำหรับเทคนิคการอ่านกราฟเหมือนเดิมนะครับนะก็ต้องพูดเลยว่าหลายๆคนเนี่ยยังเล่นไฮโลกันแบบผิดๆอยู่นะครับแล้วก็วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเล่นกันที่ห้องเกมใหญ่นะครับหรือว่าห้องสีม่วงนั่นเองนะครับห้องนี้ก็จะอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับแต่ถ้าใครไม่ค่อยมีทุนสามารถไปเล่นนะครับห้องสนุกแบบสบายแล้วก็ห้องเป็นมิตรได้นะครับขั้นต่ำมันก็อยู่ที่
Okay.
สิบยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับนะก็ลองไปดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเข้ามาแล้วนะครับให้เราเช็คกันที่กราฟนะครับที่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมจะให้ทุกคนดูนะครับผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ
สาม
มันคือสถิติหลักที่เราจะ
ห้า หก
ควรต้องศึกษาให้ดีนะครับเราต้องดูการอ่านกราฟนะครับสามจุดที่ด้านล่างนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณเล่นยังไงคุณก็เสียนะครับสำหรับเทคนิคการอ่านกราฟแบบหลักสากลนั่นเองนะครับสามจุดที่เราจะต้องใช้จิตวิทยาในการดูนะครับนะก็ต้องพูดเลยว่ามันต้องใช้จริงๆอ่ะลงมาที่ต่ำก่อนนะครับในรอบนี้ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับให้ทุกคนดูรายนะครับรายเกมที่เราเล่นนะครับเราจะเริ่มดูตั้งแต่นะครับตัวนี้นะครับสูงมาสองตัดไฮโลมาต่ำสองสูงสองตัดต่ำหนึ่งแล้วก็มาสูงสองซึ่งตามกราฟตามหลักเนี่ยถ้าเจอห้องแบบนี้ถือว่าเป็นห้องเกมที่เล่นง่ายอีกหนึ่งห้องเป็นลายสองนั่นเองนะครับแล้วรอบนี้ออกเป็น
หนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม
สาม
หกต่ำครับโอ้โหเสียดายจัดนะที่ไม่ได้ติดในส่วนของตัวโต๊ดเออมัวแต่อธิบายครับเสียดายจัดนะถ้าเปิดนี้เราเล่นหน้าต่ำแล้วเราคุมโซนกันเหมือนเหมือนเดิมที่เราเคยเล่นกันนะครับผมบอกเลยว่าเราได้กำไรแบบจุกๆแน่นอนนะครับในรอบนี้นะครับจากรายนะครับผมจะให้ทุกคนดูถ้าเราฝืนลงไปที่สูงจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดสูงไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับจากกำไรที่ได้มาถ้าเราโดนตานี้นะครับเปิดต่อไปเดี๋ยวผมจะทบให้ดูนะครับนะสำหรับเทคนิคการทบนะครับผมบอกเลยว่าไฮโลนะครับมันขึ้นอยู่แต่ละห้องนะครับถ้าเราไปเจอห้องดีหน่อยหน้าต่ำนะครับเราจะทบเพียงแค่ไม่กี่เปิดเท่านั้นนะครับผมเคยบอกเสมอนะครับว่าไฮโลเนี่ยส่วนใหญ่นะในเกมไฮโลไทยสองเนี่ยมันจะตายหน้าต่ำนะครับอ่ะเห็นไหมออกสองสามห้าสิบต่ำแล้วมันมาแล้วมันมาในส่วนของเขาสอง
สอง สาม ห้า
สอง หนึ่ง สอง สองจริงๆไหมนะครับรอบนี้เกมนี้เราเล่นได้นะครับรอบนี้เกมนี้เราเล่นได้เดี๋ยวผมจะนะครับทุบไปที่ตัวสูงแล้วกันนะครับรอบนี้เราต้องเข้าจังหวะเกมนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะมาทางฝั่งของตัวต่ำเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับอ่ะกดไปครับรอบนี้เรายัดแล้วก็ติดในส่วนของหกสูงนะครับ หกสูงไปเลยนะรอบนี้ไปเจ็ดร้อยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ารอบนี้ผมลงไปนะครับอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับเห็นไหมลายข้างล่างเนี่ยสังเกตได้เลยเราดูสามจุดนะครับดูเปอร์เซ็นต์สูงต่ำนะครับแล้วก็สถิตินะครับในส่วนของสถิติลูกเต๋านะครับแล้วก็ดูรายเกม อ่ะเห็นไหมมาจริงด้วยครับ
สามหก
สามหกหกสิบห้าสูงครับ
หก
แล้วก็ตัวคูณแบบเน้นๆครับดอกนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแบบจุกๆครับ มาจนได้ครับ อี พี นี้ผมรู้สึกว่าเป็นวันที่สดใสนะครับใน อี พี ที่สอง หวังว่านะครับกำไรที่เราจะปั้นมาคงจะไม่ตายในส่วนของห้องนะครับโคตรเซียนหรือเซียนโคตรนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะตายห้องนั้นหรือเปล่านะครับ อ่ะหลังจากที่มาลายนี้นะครับผมจะไม่เล่นต่อนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนห้องไปแล้วกันนะครับไปห้อง อ่าสองร้อยนะครับไปห้องสองร้อยนะอ่ะเราเข้ามาแล้วเราก็กดไปครับ เข้ามานะครับเช็คกราฟกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตาแรกที่เราเข้ามาไม่ควรเล่นนะครับในกรณีห้องใหม่นะครับถึงเราจะสวยแค่ไหนแต่เราไม่ควรเล่นนะฮะ อ่ะเห็นไหม
สอง
รอบนี้ออกมาเป็นต่ำสี่นะครับถ้ามันออกมาเป็นต่ำสี่แบบนี้นะครับเหมือนที่ผมเคยบอก
สี่ สี่
มันตายหน้าต่ำก็จริงนะครับมันตายหน้าต่ำก็จริงแต่ว่านะครับรอบนี้ผมจะลงไปที่ตัวสูงนะครับเพราะอะไรเพราะว่านะครับโอกาสที่มันไหลมาสามไหลมาสี่แล้วโอกาสที่มันจะไปไปต่ำต่อไปเนี่ยมันยากนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมลงไปที่สูงนะครับสองร้อยบาทนะครับลงไปที่ตัวสูงสองร้อยบาทนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะไปหน้าต่ำห้าเนี่ยยากนะครับ เห็นไหม มาสูงสามตัดสองตัดสูงหนึ่งแล้วก็มาต่ำสี่ นะครับ ถ้าเปิดนี้เราโดนนะครับโอกาสหน้าเราทบสูงไปได้เลยนะครับ อ่ะเห็นไหม
สาม
ออกมาเป็นเลขเบิ้ลครับ
หก
สาม
หก
หกหกนะครับสามหกหกสิบห้าสูงฮะ ได้กำไรสองร้อยนะครับก็ไม่ต้องทบไปนะครับอ่ะ เปิดสุดท้ายท้ายสุดครับเปิดสุดท้ายท้ายสุดนะถ้ามันมาแบบนี้นะครับเราจะเล่นไปที่ตัวต่ำนะครับเราจะเล่นไปตัวต่ำนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำเนี่ยมันอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนะครับส่วนสูงอยู่ที่สี่สิบสองในรอบนี้ผมจะลงไปที่ตัวต่ำนะครับรอบนี้เรายัดไปเลยนะครับ หกร้อยบาทแล้วกันนะครับรอบนี้ผมยัดไปหกร้อยนะครับ อ่ะกดไปครับ เท่ากับว่านะครับ เราจะเหลืออยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ สามพันสามร้อย บาทในรอบนี้นะครับ ผมให้คุณดูรายเอี่ยวเนี่ยมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสองอยู่ที่สิบห้าส่วนสามอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สี่อยู่ที่สิบหกนะครับห้าอยู่ที่สิบแปดแล้วก็ อ่ะเห็นไหมออกเลขเบิ้ลอีกแล้วนะครับเอี่ยวเอี่ยวสองครับเอี่ยวเอี่ยวสองสี่ต่ำครับดอกนี้ได้กำไรแล้วฮะ
หนึ่ง หนึ่ง สอง
สี่พันห้าร้อย บาทครับจากนะครับทุนก่อนหน้านี้มาจาก หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็จาก หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยมาจากหนึ่งร้อยนะครับใครที่ไม่ได้ดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จครับเราไม่เล่นต่อนะครับออกเลยครับ อ่ะพอเราออกมาแล้วนะครับก็ถือว่า โล่งใจนะครับจาก อี พี สอง นะที่เราได้เล่นกันแล้วก็อธิบายนะครับหากผมอธิบายตรงไหนให้ท่านผู้ชมไม่เข้าใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้ผมอธิบายตรงไหนแยกเป็น อี พี ไหมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเล่นในส่วนของเกมไฮโลไทยแบบผิดๆอยู่นะครับซึ่งผมเคยบอกเสมอว่าไฮโลไทยเนี่ยมันตายหน้าต่ำแล้วจังหวะเกมเนี่ยเราจะควรจะเข้าแบบไหนแล้วเล่นยังไงนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเล่นแล้วเสียนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยหัวร้อนนะครับก็ ลองเอาเทคนิคของผมไปปรับใช้นะครับส่วนใครที่อยากจะเปลี่ยนเว็บมาเล่นนะครับเว็บเดียวกับผมนะครับก็สามารถ add ไปได้นะที่ ที เจ เก้าแปด นะครับฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยห้าสิบไม่มีรับ turn นะครับผมบอกเลยว่าการันตีเรื่องการฝากถอนนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนครับ See you again tomorrow ครับผมหากใครสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนะครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับ
อ่ะมึงเห็นกูแค่ใน YouTube อ่ะถ้ามึงเห็นกูกับปืนนั้นคือเวลาที่กูน่ะบูอ่ะเออกูมีความรู้แต่ว่ากู drop out the school อ่ะกูห่างกันได้ทุกแบบ I never follow the rules อ่ะ
และกูไม่ชอบปลาสลิด
ฮะ
that's why I gotta keep it true นับแต่แบงค์เธอแต่ความรู้สึกกูยังบูกระเป๋ากูมันโล่งแต่ตอนนี้เริ่มจะฟูตอนกูนับตังกูตะโกนฮาเลลูยา
แต่ก่อน ฮะ ฮะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา yeah หัวกูคิดแค่เกี่ยวกับมูลากูรักเงินมากไปเขาคิดว่ากูบ้า เริ่มจากนั้นยังจนมาสะสมบาเลเซียกา